ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 คุณดูแลตัวเองอย่างดี ทั้งสวมหน้ากากและล้างมือตลอด แต่รู้หรือไม่ว่าเชื้อโควิดอาจปนเปื้อนอยู่บนพื้นผิวต่างๆในรถ เช่น ผ้าและพลาสติกได้นานถึง 3 วัน ส่วนสำหรับแก้วและสแตนเลสได้นานถึง 7 วันเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะจุดสัมผัสบ่อยที่คุณอาจละเลย อาทิ เบาะที่นั่ง กระจก มือจับต่างๆ เกียร์ พวงมาลัย หรือหน้าจอทัชสกรีน แม้ว่าคุณจะมีโอกาสที่จะติดเชื้อจากการสัมผัสที่น้อยมากๆ แต่ยิ่งเป็นรถของคุณแล้ว คุณก็ยิ่งประมาทไม่ได้นะคะ ดังนั้นเรามาทำความสะอาดรถด้วยวิธีง่ายๆ เพื่อป้องกันไว้ก่อนสายเกินแก้กันดีกว่าค่ะ เริ่มจากขั้นที่ 1 ปิดเครื่องปรับอากาศ เปิดประตูและหน้าต่างของรถเพื่อระบายอากาศ ขั้นที่ 2 สวมหน้ากากอนามัย ถุงมือ และกาวกันน้ำ เพื่อป้องกันตนเอง ขั้นที่ 3 ใช้น้ำผสมสบู่ เช็ดรอยเปื้อนที่เห็นได้ชัดให้สะอาด และขั้นที่ 4 เช็ดด้วยน้ำยาแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้นมากกว่า 70% หรือใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดยี่ห้อต่างๆ ซึ่งควรจะเลือกใช้ตามคำแนะนำของผลิตภัณฑ์บนฉลากให้เหมาะสมกับแต่ละส่วนของรถคุณ โดยไม่ควรใช้น้ำยาฟอกขาว ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ และน้ำยาที่มีส่วนประกอบจากแอมโมเนีย เพราะอาจทำให้เบาะ หนัง และส่วนประกอบพลาสติกที่สวยงามของรถคุณเสื่อมสภาพไปแทนได้นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมตรวจสอบสัญลักษณ์ EPA เพื่อให้มั่นใจว่าน้ำยาที่ใช้นั้นมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อน หลังทำความสะอาดเสร็จก็อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะ ให้ถอดถุงมือทิ้งลงในถังขยะติดเชื้อ แล้วล้างมือด้วยน้ำสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้นมากกว่า 70% ทันที จากนั้นเปิดรถทิ้งไว้อย่างน้อย 30 นาทีให้แห้งสนิท เมื่อรถเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมทำความสะอาดตัวเอง ด้วยการซักเสื้อผ้าด้วยน้ำร้อนเพื่อฆ่าเชื้อ ตากให้แห้ง และล้างมือให้สะอาดหลังซักด้วยนะคะ